ชื่ออัญจิสาเอี่ยมพิมพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นว่าแป้ง เป็นเจ้าของเพจ Facebook แป้งเมล่าค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้อยู่ปีที่ 5 แล้วค่ะ ก็ ชอบ ถ่ายรูป ชอบ งานคราฟต์ชอบสีน้ำ แต่ช่วงนี้โฟกัสอยู่ที่การถ่ายภาพมากกว่า
ทำไมถึงชอบถ่ายภาพอะครับ
เพราะว่ามันให้การสื่อความหมายการ เล่าเรื่องราวได้ดีกว่าอย่างอื่นค่ะ
วันนี้เราจะไปถ่ายรูปที่ไหนกันนะครับ
ตอนนี้จะไปแถวถนนพระอาทิตย์ค่ะ จะเล่าตอนขึ้นมหาลัยด้วยความที่แป้งอยู่สายวิทย์เรียนเรียนเรียน7 วันไม่มีหยุด ที่ไหนมีสอบตรงไปหมดเลยพอกูไม่อยากไปเรียนแล้วไม่อยากไปโรงเรียน ไปสอบทุกที่ยอมจ่ายตังค์500 1,000 กว่าบาทไปสอบ ก็สอบ อะไรที่มามสว สอบแฟชั่นด้วยตอนนั้นเย็บจักรเลยแต่ตกสัมภาษณ์สอบติดนะแต่ตกสัมภาษณ์แล้วก็มีเชียงใหม่ไปถึงตึกจิตรกรรมเลยก็แบบยืนแล้วแบบถือ port แล้วเตรียมที่จะเข้าไปสัมภาษณ์ใส่ชุดนักเรียนแล้วถึงเชียงใหม่แล้วไปกับเพื่อนก็แบบ ไม่เอาดีกว่า แล้วก็เลยไปเที่ยวแทน <laughs> อันนี้คือความรู้สึกผิดมาก พอแป้งลงจิตรกรรมถ่ายรูปไว้ เราไม่มีเพื่อนไปเชียงใหม่เลยแป้งติดอยู่คนเดียวนั่นก็แบบ กูจะอยู่ยังไงอะสรุปมาติดที่ครุศิลป์จุฬาก็เลยเอานี้แหละ แต่อยู่นี่ก็แบบได้รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร มาชอบถ่ายรูปเพราะว่าถ่ายตั้งแต่ม.ปลายแล้วมันก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าง Facebook อะมันก็มีแวดวงที่เป็นถ่ายภาพเยอะแล้วก็โอ้การนี้สวยจังการนี้สวยจังเริ่มรู้สึกแบบ เอ้ยเราต้องศึกษาให้มันมากกว่านี้แหละลองพัฒนาไอ้กรุ๊ปถ่ายภาพฟิล์มไอ้เพจไอยูฟิล์มอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบเอ้ยไหนลองไปถ่ายแบบนี้มั่งดิ ฟิล์มนี้ลองไปลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย ได้พัฒนาเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันโอเคมันไม่รู้สึกว่าเหนื่อยถึงเหนื่อยมันก็รู้สึกว่ามันมีความสุขกับการที่ได้ทำมันดีกว่า ทำในสิ่งที่ไม่ชอบแล้วต้องมานั่งทุกข์ทรมานแบบร้องไห้ก็ไม่ไหว